ครับกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่เขามาชมช่องสวนเกษตรไร่ผู้แสงดาวที่อยู่ในไทยและก็ต่างแดน และก็ ทางสปป.ลาวพี่น้องเฮานะครับเนาะสบายดีสบายดีขอบคุณหลายที่เขามาชมช่องสวนเกษตรนะครับเนาะเช้านี้ก็ยิ้มยังน้อมีความสุขสบายความสุขในวันใหม่เด้อครับเนาะ สวนเกษตรก็ได้พาเขามาชมต้นกล้า ความเขียวงามกำลังจะเริ่มเติบโตของต้นกล้าอินทผลัมเฮานะครับเนาะทุกเช้า ก็สิเขามาเบิ่งมารดน้ำเขาอยู่แต่ว่าบางมื้อก็หลงไปเผลอแป๊บเดียวคืนเดียวก็ มาเจอ บงเนาะบงลงกินใบตัวหนึ่งครับที่พ่อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะว่า เขากินไปได้ส่ำใดคืนเดียวนะครับ นี่นะครับเนาะบงตัวน้อยๆเขากำลังกัดกินใบเขาอยู่ที่ใบนี่บ่ได้มาเบิ่ง เดี๋ยวได้สวนเกษตรก็สิได้เอาเขาออกจากต้นนี้ไป ทำลายเขาออกไปเนาะเพราะว่าจั่งซั้นก็ปล่อยไว้เขาก็สิกินลงไปเรื่อยๆแล้วก็ลามไปกินต้นอื่นนะครับเนาะ ครับ ก็มีหลายๆต้นเนาะครับกำลังเจริญงอกงามขึ้นเพื่อสิไปลงดินลงสวนเขาก็ต้องการจะ ดินที่หลายไปขึ้นไปเขาจะได้เขาอยู่ในถุงนี่เขาก็สิเจริญงอกงามบ่ได้เต็มที่นะครับเนาะ ครับ ก็พ่อ บงเนาะ มากินอินทผลัมเฮาต้นหนึ่งไป ก็ได้ทำลายไปติดไป มื้อนี้สวนเกษตรก็สิได้ มาเบิ่งหลังจากที่เฮาพ้อแบบนี้แล้วเฮาก็ต้องป้องกันครับน้ำสารป้องกันที่สวนเกษตรใส่อยู่ประจำในสวนนี่ก็สิเป็นน้ำหมักใบยาสูบกับเหล้าขาวแล้วก็ไอ้ เนี่ยครับ สวนเกษตรได้หมักไว้ก็สิในนี้ก็สิมีพริกกระเทียมแล้วก็ เหล้าขาว แล้วก็ยา ใบยาสูบ แล้วก็น้ำส้มสายชูหมักรวมกันไว้ประมาณ5ถึง10มื้อนะครับแล้วก็มากรองใส่ ลงขวดเฮาใส่ วิธีทำเกษตรก็บ่ได้ทำไว้ให้เบิ่งนะครับเนาะเพราะว่าก็ ช่องนั้นก็บ่ทันได้เฮ็ดช่อง ลง YouTube เฮาเนาะก็เลยเฮ็ดไว้ก็บ่ได้ไป อันนี้ก็หมักไว้โดนจนขวดเขานี่วิบบูบีแล้วครับความแรงของเขาเนาะ ก็ได้เฮ็ดไว้เพื่อนๆคนใดที่สนใจที่วิธีทำวิธีเฮ็ดก็สวนเกษตรก็ทิมไว้คำอธิบายใต้คลิปเนาะครับเนาะ ก็เข้าไปชมได้ในนี้ก็สิมี เฮาก็ตำพริกกระเทียมลงไปแน่ แล้วก็เอา ใบยาสูบเฮาลงไปแล้วก็ เหล้าขาวเทลงขวดเหล้าขาวก็ประมาณขวดน้อยนึงเนาะครับบ่ต้องเยอะแล้วก็ ความสมสายชูก็ประมาณขวดนึง เอาเท่าจำนวนที่ประมาณ ขวดของเฮาท่วม ท่วมส่วนผสมเฮานี่นะครับเนาะลงไปแล้วก็ วิธีใส่ก็ใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะหรือ100ซีซีต่อน้ำประมาณลิตรกว่าๆหรือ2ลิตรก็ได้ครับแต่อย่าให้ผสมเกินและเข้มข้นเนาะ มันก็สิไปทำ ไล่ใบพืชใบอ่อนฉีด ใบผักใบหยังเฮามันถึงกับเหี่ยว ลงไปได้ครับขนาดคนกินยังเมาเนาะครับเนาะเหล้าขาว แล้วก็น้ำส้มสายชูนี่ก็ฉีดเข้าไปได้หลายก็ถึงหญ้าก็ยังนอก แล้วก็ยังตายนะครับเนาะก็คืออย่าใส่หลายนะเกินเหตุเกินไปนะครับเนาะ เดี๋ยววิธีใส่วิธีหยังก็อยู่ใต้คลิปคือกันนะครับ อันนี้ที่สวนเกษตรหมักไว้แล้วก็กรองมาแล้วเนาะครับน้ำก็สิคือ โคลาเฮานี่นะครับเนาะดำๆที่ล่ะเฮาก็มาผสมเฮาก็เวลาใส่เฮาก็เทใส่ขวดของฝา เฮานี่ครับประมาณ1ลิตรเนาะใส่ฝาของขวดเฮานี่หรือที่เป็น เพื่อนๆพี่คนใดมีช้อนก็ใส่ช้อนลงไปผสมแล้วก็ ฉีดพ่นยามแลงนะครับเน้นก็คือยากันแมลงฆ่าแมลงทั้งหมดนี่ให้ฉีดช่วงแลงอย่าไปฉีดช่วงเช้านะครับเนาะให้ฉีดช่วงแลงเพราะว่าแมลงเขาสิมา พืชเฮาครับปากใบเขาปิดบ่รับอาหารแล้วเขาก็ดีมี ช่วงแลง แมลงก็สิมาช่วงแลงกัน ครับ คลิปนี้ก็ขอจบสั้นๆเนาะครับพามาเบิ่งสวนเล็กๆน้อยๆก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ต่างแดนและไทยและก็ทางสปป.ลาวที่เข้ามาเบิ่งช่องสวนเกษตรก็กดติดตามให้เด้อครับมักบ่มักคลิปใดก็กดไปโลดครับ <laughs> กดคือเก่าเนาะครับเนาะ เดี๋ยว คลิปนี้สวนเกษตรขอลาไปก่อนเพราะว่าช่วงนี้ก็ ฝากช่องในเด้อครับสวนเกษตรได้ทำงานแล้วก็อาจจะบ่มีเวลาได้ลงคลิปหยังให้เบิ่งก็ อาจจะมาเรื่อยๆอยู่แต่ว่าก็บ่รู้สิจักมื้อคลิปเที่ยนึงเนาะก็ฝากช่องแล้วก็ฝากติดตามคิดฮอดกันได้เด้อครับเด้อสวนเกษตรทำงานแล้ว ครับ ก็ ขอบ๊ายบายลาไปเลยดูแลสุขภาพในช่วงโรคภัยไข้เจ็บหลายเนี่ยนะครับเนาะครับผมสวัสดีครับผม